เอาละวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์แล้วนะ เราต้องไปประจำจุดอีกแล้วอะพี่ฝน
โหแต่ว่าพี่ฝนยังไม่อยากไปเลยยังอยากหยุดต่อนี่นะ
เราจะหยุดได้ยังไงก็มีเวรจะต้องไปประจำจุดดูแลประชาชนนี่นะ
ไปก็ไป
งั้นผมไปก่อนนะครับเจ๊
อย่าลืมซื้อหมูปิ้งมาฝากฉันด้วย
แล้วผมจะกลับมาได้ยังไงเล่า
น้ำแดงโซดาด้วยนะ
นี่สั่งทุกอย่าง
อ๋อแล้วก็นี่ด้วยข้าวผัดกุ้งอ่ะ
<laughs> เขาผัดกุ้งวันนี้เขาไม่ขายงั้นเดี๋ยวผมไปกันก่อนแล้วกันนะเจ๊นะ
แต่ว่าฉันหิวข้าวนี่นะฉันจะต้องยืนเฝ้าป้อมทั้งวันอย่าลืมซื้อมาฝากฉันด้วยนะ
โถเอ้ยสั่งไรเดอร์เอาก็ได้ไปเร็วพี่ฝน วันนี้ต้องเอารถคันใหญ่ไปแล้วล่ะ
ไป เราจะต้องไปประจำตรงไหนกันบ้างอ่ะ
ตอนนี้ที่ประจำเลยของเราก็จะอยู่ตรงนู้นนะ
นู่นน่ะนู่นไหน
ร้านสะดวกซื้อนี่ไง
โอ้ร้านสะดวกซื้อแบบนี้ก็ดีเลยเวลาหิวจะได้ซื้อของกินไปพลางๆอ่ะ
ฮะจะดีเหรอ
โอ้ก็หิวว่ะทำงานก็หิวเหมือนกันนะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาจะกลับบ้านกันด้วยดิ
โอ้แสดงว่ารถจะต้องเยอะแน่นอนเลยอ่ะ
ติดเหมือนปีที่แล้วอีกเปล่าก็ไม่รู้ชอบมาติดตอนเย็นๆกลางคืนกลางคืนน่ะ
เราจะต้องดูแลความปลอดภัยให้ดีที่สุดเลยนะ
แล้วเต็นท์อำนวยการเขายังไม่ตั้งกันอีกเหรอเนี่ย
โอ้ทำไงอ่ะ
โถเอ้ยงั้นเดี๋ยวพี่เอกตั้งก่อน
พี่เอกตั้งตอนนี้เลยเหรอจะทันไหมเนี่ย
ทันดิอาจารย์ใหญ่ยังไม่เห็นมาเลยอะ
อ้าวแล้วอาจารย์ใหญ่เขาจะมาทำไม
ก็เขาเป็นผู้อำนวยการเนี่ย
อ๋อเป็นผู้อำนวยการที่นี่เหรอ
ใช่เขาประจำจุดเดียวกับเราไง
เอาแล้วป่านนี้ยังไม่มามัวแต่เดินเวียนอยู่หรือเปล่า
เออเขาไม่เดินหรอกวันนี้เห็นเล่นตั้งแต่เช้าแล้วสงกรานต์
อ๋อเออใช่แฮะเล่นน้ำสงกรานต์ตั้งแต่เช้ายันมืดยันตี 3จนผีออกมาหลอกยังเล่นกันอยู่เลย
เฮ้ยเอาละเดี๋ยวเพจตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมีเก้าอี้ให้1 2 3 4ก็เราก็ไม่ได้นั่งแล้วกันเรายืนข้างหน้า โอ้โห วันนี้กว่าจะปลีกตัวจากเจ้าพวกนั้นมาได้เฮ้ยโดนปะแป้งซะหน้าเย็นไปหมดเลย เออดิ สองคนนั้นมาแล้วเหรออุ๊ยมาสายทำไงดี
อาจารย์ใหญ่
สวัสดีจ้า
มาสายนะคะ
เออขอโทษนะพอดีฉันปลีกตัวออกจากพวกเด็กๆที่นู่นไม่ได้อะ
เอาแล้วอาจารย์ใหญ่ไปเล่นกับเขาด้วยเหรอ
กำลังเปลี่ยนชุดเดินออกมานี่ดูดิเปียกนิดหน่อยเลยเห็นเปล่า
งั้นไม่เป็นไรค่ะมาถึงแล้วก็ดีงั้นช่วยกันดูแลความปลอดภัยก็แล้วกันนะคะ
เออเดี๋ยวฉันไปเขียนเอกสารข้างในก่อนนะ โอ้ยเอาไม่เป็นไรครับผมฝากเอกสารให้กับอาจารย์ทำด้วยนะเดี๋ยวผมจะดูแลประชาชนกันตรงนี้เอง
ปุ๊กปิ๊กนี่นายหลับเหรอ
เปล่าฉันไม่ได้หลับฉันขี้เกียจ โอ้เอกสารเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจะต้องกรอกให้กับทางการ เอาละไหนดูซิหน้าที่1หน้าที่2หน้าที่3หน้าที่200
ง่วงนอนไหนบอกรถจะเยอะไงไม่เห็นมีใครมาสักคันหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอกไปดูเจ๊ก่อนนะ เจ๊ครับ
ว่าไงล่ะจ๊ะ
เดินข้ามถนนดีๆนะ
ฉันก็เดินของฉันอยู่ทุกวัน
ระวังด้วยครับวันนี้รถน่าจะเยอะ
ยังไม่เห็นมีสักคันหนึ่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมโบกรถให้นะ ว่าแต่ว่ารถไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันก็บอกแล้วไงฉันเดินมาตั้งแต่เช้ายังไม่เห็นมีสักคันเดียว
เจ๊ระวังนะครับรถคุณลุงไม่รู้มาแล้วนะ
เดี๋ยวเขาก็จอดเองนะเธอ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนล้อมันล้อถนนรถโอ้โห
โอ้โห โอ้โหทำไมวันนี้ไม่จอดแฮะ
นั่นไงผมว่าแล้วมันเขาจอดไม่ได้อะล้อเขาเปียกเป็นไงมั่งอะ
ฉันหลับก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันก็ฝืน
เออพี่ฝนอยู่นี่ก่อนได้ไหมอะ
ได้พี่ฝนอยู่ได้พี่เอกพาเจ๊ไปส่งโรงพยาบาลเถอะ
เจ๊เป็นไงมั่งเนี่ยไม่เห็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเดินข้ามถนนต่อ
กระดุกกระดิกเลยอะทำไงเดียพี่ฝน
ไม่เป็นไรฉันบอกว่าฉันไม่เป็นไรฉันแค่นอนหลับไปแป๊บเดียวง่วง
สภาพนี้นะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกพาไปส่งก่อนนะ เอาแล้วพี่ฝนวิ่งตามมาทำไมอะ
พี่เอกลืมกระเป๋าตังค์อ่ะ
เออฝากด้วยฝากด้วยคุณหมอครับ คุณหมอครับ คุณหมอ โอ้โหมีอะไรกันวิ่งหน้าตั้งมาเลย
คือว่าเจ๊เขาโดนรถเฉียวไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
อ๋อเอาไปไว้ในห้องนู่นเดี๋ยวฉันจะรักษาให้เองนะ
แต่ว่าฉันไม่เป็นไรจริงๆ
โหแล้วดูสภาพ
ไม่เป็นไรเลย
ลุกเองยังไม่ได้เลยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปรักษาข้างในนะครับ มานี่เลยเดี๋ยวผมพาไปไว้ที่เตียงก่อน
ฉันนอนตรงนี้ก็ได้นะขอบใจขอบใจ
โอเคเอาเตียงใกล้ๆนี่นะครับ
โอ้โหวางให้มันดีๆไม่ได้แล้วไง
โอ้ผมขอโทษผมวางแล้วทำไมเจ๊ไม่ลงไปนอนเล่า
ก็ฉันสลบอยู่
โอ้โหแล้วกลิ้งลงมาทำไมเนี่ย
พื้นข้างล่างก็นิ่มดีนะ
พี่ฝนทำไมเจ๊เขานอนดิ้นจังเลยอะ
โอ้โห
ทำไมนอนอย่างนั้นเรานอนดีๆดีครับ
ให้ฉันได้นอนหลับพักผ่อนตรงนี้เธอไปไหนก็ไปเธอไป
เอาแบบนี้จริงๆเหรอ
ไปเธอไป
พี่ฝนเราก็ไปดูตรงนั้นกันต่อแล้วกันนะ
ปล่อยให้เจ๊เขานอนไปก่อน
ทำไมไม่นอนดีๆอะเนี่ย
เขาคงชอบแบบนี้สะดวกแบบนี้อย่าไปยุ่งกับเขา
เฮ้ยเขาสะดวกแบบนั้นคุณหมอผมฝากด้วยนะครับ มาเร็วพี่ฝน
กำลังตามไปอยู่เนี่ยข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยหิวนะ
เดี๋ยวสั่งแล้วเดี๋ยวเขาก็มาส่งเองนะ
ไม่เอาหรอกพี่ฝนอยากทำกินเองมากกว่า
จะทำกินเองอะไรล่ะวันนี้วันสงกรานต์แล้วเราเป็นเวรตรงนี้เราต้องไปอยู่ เร็วเข้า
กำลังตามไป
เหลือแต่ผอ.ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกผอ.เขาเก่งอยู่แล้ว
บูบูบู มาเร็วเข้าพี่ฝน
กำลังตามไป
งั้นเดี๋ยวพี่เอกวิ่งนำไปก่อนดีกว่า
บอนี่นายอาบน้ำบ้างหรือยังเนี่ย
บูบูบู
ว่าไงเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
บอกว่าอาบไปแล้ว
อาบไปตอนไหนอ่ะ
โอ้ยสนุกจังเลยสนุกจังเลยเย
สาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำ
้ นี่ใครเข้ามาฉันจะสาดให้หมดเลย
เดี๋ยวก่อนนั่นมามิจังหรือเปล่า
โอ้โหมากันครบเลยนะน่ะ
ใช่มามิจังเหรอ
นี่มาเร็วเดี๋ยวฉันจะปะแป้งให้นะ
มาทางนี้จ้ามาทางนี้ฉันขอปะแป้งหน่อยนะคุณตุงรวด
โอ้โหหัวหน้าก็มานะพี่ฝน
ทำไมวันนี้หัวหน้าสีแปลกๆ
เฮ้ยนี่ทางนี้เลยครับมาเล่นน้ำกันดีกว่า
คุณตุงหลอดมาเล่นน้ำกับหนูหน่อยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ฝนนั่น
อะไรหรอ
จอร์จกับมานีไปยืนเล่นกลางถนนเร็วเข้า
เอาแย่แล้วจอร์จมานีกลับเข้าไปข้างในเร็วเข้า
นี่มายืนเล่นกลางถนนแบบนี้ไม่ได้มันอันตรายนะเดี๋ยวรถชนเอาอะ
ทำไมล่ะคะใครๆเขาก็เล่นกันน่ะ
ใช่แล้วครับพวกเรามาเล่นต้องนานแล้วไม่เห็นมีรถสักคันหนึ่ง
ใช่แล้วไม่เห็นมีรถเลยงั้นเดี๋ยวหนูขอปะแป้งคุณตุงหลัวพี่เอกหน่อยนะคะ
ไม่ได้หรอกพวกเราต้องเข้าไปเล่นแค่ข้างทางเท่านั้นรีบเข้ามาเลย
โอ้ก็ได้ค่ะก็ได้
รู้เปล่าเมื่อกี้พี่เพิ่งเอาเจ๊คนสวยเสื้อเหลืองไปส่งโรงพยาบาลเพราะว่าโดนรถชนนะ
โอ้โดนรถชนเหรอคะ
โดนรถชนเลยเหรอครับ
ใช่แล้วนะจ๊ะเขาโดนรถชนต้องระวังให้ดีนะ
เล่นแค่ข้างทางพอนะแล้วก็อย่าวิ่งออกไปตัดหน้าใครเขาล่ะรู้เปล่า
ความจริงแล้วข้างถนนนี่ก็อันตรายมากๆเลยนะเนี่ยต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลหรือไม่ก็เล่นที่บ้านดีกว่า
ฮะ มันก็อันตรายอยู่นะแต่ไม่เป็นไรหรอกมีเพื่อนๆเราเล่นน้ำอยู่คงไม่เป็นไรมั้งพี่ฝน
พี่ฝนล่ะกังวลกังวล
ไม่ต้องกลัวหรอกนะนานๆจะมีรถโผล่มาสักคันหนึ่งไม่ค่อยมีหรอก
ฉันละกังวลพวกเธอมากกว่าเด็กสองคนนั้นอีก
ฉันว่าพวกนี้ก็น่ากลัวพอๆกันนะดูเล่นน้ำดิ
ขอฉันสาดแป้งหน่อยไม่ได้เหรอ
คือว่า เดี๋ยวขอฉันปะแป้งนายหน่อยสิ
มาทางนี้แล้วค่ะคุณตุงลวดขอปะแป้งหน่อยนะคะ
มาปะแป้งหน่อยสิคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมปฏิบัติหน้าที่อยู่
ขอปะแป้งนิดเดียวเองแล้วปะโถ
ห้ามเล่นแป้งนะครับห้ามเล่นแป้ง
ทำไมล่ะคะ
ห้ามเล่นแป้งครับอย่าครับอย่า
แปะเข้าไปนี้ต้องแปะเข้าไปเยอะๆเลย
ห้ามเล่นแป้งงั้นเหรองั้นต้องจัดการเลยครับคุณรัตนา
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ต้องจัดการและคนนี้ด้วยนะปะเข้าไปปะเข้าไป
มาปะแป้งปะแป้งหน่อย
โอ้โหพอแล้วแป้งเข้าตาแสบหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยบอกแล้วว่าอย่าใช้แป้งครับโอ้โหแล้วนี่เอาแป้งอะไร
มองอะไรไม่เห็นแล้วนี่แป้งเย็นเหรอ
น่าจะเป็นแป้งเย็นนะเนี่ยแสบตาเลยโอ้โห
โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่เอาไม่เอานะแบบเนี้ย
ฉันเห็นว่าร้อนๆก็เลยเอาผสมแป้งเย็นเข้าไปให้ไง
โอ้ไม่ดีไม่ดีทำแบบนี้ไม่ดีเดี๋ยวแสบตานะ
เอาหน้าปีละครั้งปีละครั้ง
ปีละครั้งก็เกิดอุบัติเหตุเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนจะเป็นไข้เลยพี่ฝน นี่เย็นแล้วอ่ะรถเริ่มมากันแล้วอ่ะ
โอ้รถเริ่มติดแล้วโอ้โหมีรถชนอ่ะ
อ้าวนี่ชนกันตอนไหนเนี่ยโอ้โหคุณลุง แย่แล้วคุณลุงไม่รู้ชนไปเมื่อกี้พี่ฝน
พาไปส่งโรงพยาบาลเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะคุณลุงยังไม่ออกมาจากรถได้เลยอ่ะ
ออกมาไม่ได้พี่เอกก็มุดเข้าไป
เดี๋ยวก่อนสิแล้วจะให้พี่เอกมุดเข้าไปยังไงอ่ะ
ก็มุดแล้วก็พาตัวออกมาไง
คุณลุงครับออกมาเร็วเข้า
ฉันออกไปไม่ได้อะ
เออทำไมต้องทำหน้าตาขึงขังก็ลดกระจกให้ผมดึงออกมาเร็วเข้ามาโถเอ้ย
ก็เมื่อกี้ขาฉันติด
บอกว่าเปิดกระจกผมก็ดึงคุณลุงออกมาได้แล้ว
อุ้มฉันดีๆหน่อยขาฉันเจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาไปหาคุณหมอนะครับพี่ฝนฝากตรงนี้ด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวดูกับโบ้แล้วก็ปุ๊กปิ๊กให้นะ
เออเดี๋ยวอาจารย์ใหญ่จะกลับแล้วอะเนาะ
อาจารย์ใหญ่คะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
เออขอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับเดี๋ยวพาคุณลุงไม่รู้ไปส่ง
โอ้โหจะเจ็บขา
โรงพยาบาลก่อน งั้นพี่ฝนอยู่ไปก่อนพี่เอกไปคนเดียวก็ได้
โอ้โหเจ็บรวดร้าวไปถึงหัวใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใครวิ่งผ่านไปเมื่อกี้
ฉันเจ็บขาสี่ข้างเลย
เดี๋ยวก่อนคุณลุงมีแค่2ขาไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อนั่นแหละฉันเจ็บขาสองข้างเจ็บแขนสองข้างรวมเป็นสี่ขา
ฮะยังไงนะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วคุณลุง
นี่ฉันมาที่ไหนเนี่ยฉันจะต้องกลับบ้านนะ
เดี๋ยวผมพามาโรงพยาบาลก่อนหายแล้วค่อยกลับก็ได้ครับ
แต่ว่าฉันไม่มีตังค์
บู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 
เป็นไงมั่งอะโบ้ ตอนนี้พี่เอกไม่รู้จะเป็นยังไงนะเนี่ย
บู อ๋อดูนั่นนี่ตรงนั้นน่ะเคลียร์ทางให้เลยพี่ฝน
เคลียร์ทางอะไรล่ะรถเกิดอุบัติเหตุกันเต็มไปหมดฉันมีแค่สองมือจะต้องให้ตำรวจคนอื่นมาช่วยแล้ว
แล้วพี่เอกเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เดี๋ยวก็มา
โอ้โหนานชะมัด
ทางนี้นะคะทางนี้ขับรถดีๆระมัดระวัง อย่าเลี้ยวออกมาข้างนอกค่ะอยู่ในเลนของตัวเอง
ฉันไปได้หรือยังเนี่ยจอดรอต้องนานแล้วนะ
ฮะข้างหลังเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมยาวขนาดนี้เนี่ย
ขับไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะเธอเนี่ย
โอ้ยแย่แล้ว
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ โอ้
แล้วทำไมจะต้องจอดรถกระทันหันด้วยจะปวดหัวไปหมดละ
นั่นมันรถเธอฉันตามหลังมาฉันเลยชนเลยเห็นไหม
ฉันจอดแป๊บเดียวแค่นิดเดียวจะลงไปซื้อหมูปิ้งแล้วเธออยู่ดีๆเสยรถฉันทำไม
ทำไมอ่ะก็ฉันขับมาดีๆแล้วอยู่ดีๆเบรกกระทันหันฉันก็ต้องชนนั่นดิ
มันก็ต้องเบรกอยู่แล้วหมูปิ้งหอมขนาดนี้จะต้องลงจอดไปซื้อ
เฮ้ยเป็นไงมั่งเนี่ยกว่าจะได้รถตำรวจกลับมาอีกทีนึง เออพี่ฝนเป็นไงมั่งเนี่ยมืดตื้อๆเลยเอ้านี่ยังเคลียร์กันไม่ลงอีกเหรอ โอ้โห พี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอไปทางนู้นแล้วกันนะทางนี้มันติดจัดเลย ฮึบ มาแล้วมาแล้วนี่ทางนี้ไม่มีคนขับเพราะว่าวันนี้สวนสนุกปิดไม่ได้เปิด
วู้ฮู้วู้ฮู้สนุกจังเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยววันนี้จะเล่นกันให้สนุกไปเลยนะ
พี่ฝนเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็เนี่ยเกิดอุบัติเหตุเต็มไปหมดเลยแล้วบอกให้พวกนี้เขากลับบ้านกันได้แล้วก็ไม่ยอมกลับ
เฮ้ยกลับบ้านได้แล้วนะครับนี่มัน3 ทุ่มแล้วนะ
3 ทุ่มที่ไหนเนี่ยตอนนี้จะเที่ยงคืนอยู่แล้ว
เอาจะเที่ยงคืนแล้วเหรอ โหสนุกมากเลยนะนายมาเต้นกับพวกเราด้วยส
ขอเล่นอีกแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะรถยิ่งเยอะยิ่งชอบ
ิ เฮ้ยงั้นเราก็เต้นกับเขาด้วยไปเลยเขาจะได้กลับไวๆมาเร็ว
เดี๋ยวก่อน นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครมา เฮ้ย
ใครมาเยี่ยมเนี่ย
พี่เอกแย่แล้วนั่นใครอ่ะ
ใครมาเยี่ยมเรา
ญาติพี่เอกมาไม่ใช่เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยอย่านะหยุดนะหยุดนะคุณดูกคุณดูก
เดี๋ยวไปเรียกกำลังเสริมนะ
คุณดูกหยุดเดี๋ยวนี้
แย่แล้วเธอทำไงดีนี่เราเล่นน้ำกันดึกเกินไปเนี่ยดูกมาเลย
โอ้โหพี่เอกลงไปนอนแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนจัดการกระดูกตรงนี้เองจิ้ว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 
นี่แน่นี่แน่ คนจะหลับจะนอนเปิดเพลงเสียงดังพวกเราเลยต้องมากันเลยเนี่ย
โอ้ยขอโทษด้วยนะคะคุณดูก
นี่เปิดทำไมเนี่ยเที่ยงคืนแล้วฉันนอนไม่ได้นี่
เห็นมาบอกแล้วคุณผีก็จะหลับจะนอน
เออทำไงดีอ่ะรีบๆพาพวกนี้ไปกันเร็วเข้า
พาใครไปล่ะคะพาคุณผีไปเหรอ
ใช่พาคุณผีกลับไปที่ห้องวิทยาศาสตร์เหมือนเดิม
โอ้ กว่าจะเรียบร้อย เล่นเอาเหนื่อยเลย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะอุ้มกลับไปคืนที่ห้องวิทยาศาสตร์นะขอโทษด้วยนะครับเรื่องเสียงดังเนี่ย พี่ฝน
ฮะ
เฝ้าตรงนี้ให้ทีนะ
เดี๋ยวพี่ฝนเฝ้าให้ไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าพี่ฝนคงจะ
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวกำลังเสริมโอ้โหลื่นถลายมาเลยอะ เฮ้ยโอ้โหเกือบไป
พี่ฝนนอนหลับก่อนก็แล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาพาคุณดูกไปกลับที่ก่อนนะ